Fists and weapons are my chips.
And solving problems.
I think I had a dream. Tower of Fantasy.
เพื่ออะไร
ต้องปีนเอาเหรอ
ปีนพี่เปิ้ลปีน
มันก็แค่เปิดเสาแต่มันไม่มีอะไรเลยนะ อืม
แล้วฉันจะเลือกอะไร
คือผมต้อง ผมต้องปีนตรงนี้
กูว่ามึงไม่ต้องเปิดก็ได้เพราะมันไม่มีอะไรเลย เพื่ออะไรก็ไม่รู้
อ๋อผมปีนตรงนั้น แล้วก็บินมาตรงเพื่อที่จะกูจะจะได้ง่าย
ไม่กูปีนตามขอบตรงเนี้ย กูเริ่มจาก จุดปีนขึ้นตรงนู้นอ่ะ
ดูของผมดีพี่เริ่มจากตรงนี้ใช่ไหมข้างล่างสุด
นั่นน่ะที่ฉันหันหน้า
เริ่มจากข้างล่างสุด ข้างล่างนะครับ ตรงเนี้ยให้เราปีนจากข้างล่างขึ้นมาได้เลยนะ กระโดดขึ้นมาแล้วก็ใช้แบบกระโดด control เกาะใครจะทำแบบนั้นก็ได้นะ แล้วก็กระโดดขึ้นมาเรื่อยๆ หรือไม่ก็วิธีง่ายๆก็คือสลิงอ่ะง่ายสุดละ กระโดดสลิงแล้วก็เจ็ต จะกระโดดออกมาแล้วก็ใช้เจ็ตใช้เจ็ตอย่างเงี้ยจะง่ายกว่าครับ ลองทำดูเดี๋ยว ผมทำดูไปให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ
ไม่ได้อะ
จะลองจะลอง
แก นั่นน่ะขอบรังผึ้งข้างๆอ่ะไม่ถึงอ่ะ ไปให้มันเกาะตรงนี้ก่อนก็ได้ ปีนขึ้นไปตรงรังผึ้งอ่ะได้
ทำไมทุกคนแลดูขยันขยันกัน
ได้ แล้วก็
เออมึงเห็นไหม แล้วค่อย ละลอบไปข้างๆเออ ใช้สลิงเอา แบบนั้นก็ล่วงสิคะ
ค่อยๆหมายถึงว่าค่อยๆขึ้นนะนะ
ใช่ค่อยๆขึ้นตามไอ้นี่แหละไอ้รังผึ้งเนี่ยแหละเออ
รังผึ้งไหนวะ
เนี่ย
มันเป็นรังผึ้ง
อันนี้ก็บินขึ้นไปเออแล้วก็เกาะไปข้างบน
ปีนขึ้นไปแล้วก็เกาะ
ใช่
เดี๋ยวลอง
ขอบ กูนึกว่ามันจะมีอะไรไม่มีอะไร
หมายถึงไอ้ข้างบนคือวาร์ปเดียวกับมังกรถูกไหม
ใช่ใช่น่าจะ
อ๋อมันน่าจะมีมังกรเหรอ กูไม่เห็นเลย แต่ในโลกจริงน่าจะเป็น
พี่ปีนจากไอ้เสาแรกอะ พี่ปีนพี่เริ่มปีนจากตรงไหนกันอะ
ฉันมาจากฝั่งนี้อ่ะ แล้วก็บินมาแล้วก็เกาะรังผึ้งอ่ะแล้วก็ไต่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 แบบวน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  ก็โดดมาตรงนี้
รังผึ้งคือตรงไหนวะ
ขอบข้าง
แล้วตรงนี้พี่ไปตรงไหน
นะ
เนี่ย
มึงเลาะออกข้างแล้วมึงก็ใช้สลิงตรงนั้นอ่ะเออนั่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเงยหน้าเงยหน้าเงยหน้า ข้างข้างขวาเออเออ
วาร์ปอยู่นี้นะวาร์ป
ขวาซ้ายก็ได้ขวาขวาขวานิดนึงเออนั่นน่ะเห็นไหม
ตรงนี้ปะตรงเนี้ยนะ
ตรงนั้นอ่ะเออ มันบินออกข้างแล้วมันก็เกาะ
ต้องบินบินออกข้างซ้ายข้างขวาไหนครับ
ขวาก็ได้
อ๋อผมไอ้รังผึ้งหมายถึงเสาใหญ่ๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ลองดู
ไกลเกิน
ไกลจัดเลย
เออไกลเกิน
เราเราต้องปีนตั้งแต่
สลิงสลิงเลย
ตั้งแต่ฐานเลย
ใช่
สลิงได้ไหม
เนี่ย
แต่ดีนะว่าสลิงแม่งไม่ไม่นี่ ค่อยๆสลิงขึ้นไปเลย
อ๋อโอเค
ระวังร่วงนะตรงร่องอ่ะมันมีร่องอยู่ <laughs> พอพูดไว้ก่อน
หลังจากที่เราบินขึ้นมานะครับ มันก็ไม่มีอะไรเลยนะ เหมือนจะเป็นวาร์ปให้เปิดที่สูงเดียว หรืออาจจะมีอะไรในอนาคต อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆที่ผม อ่า เห็นในแมปแล้วแบบเอออยากจะปีนว่ามันอยู่ตรงไหนว่ามีจุดวาร์ปด้วย ผมก็เลยเอองั้นเอา อัดคลิปตอนที่กำลังปีนดูแล้วก็เอามาฝากเพื่อนๆดูเผื่อว่าเพื่อนๆอยากจะรู้และอยากจะหาเหมือนกัน แต่ว่าผมไม่รู้นะมันมีวิธีที่แบบ ขึ้นง่ายกว่านี้ไหมหรืออาจจะมีวาร์ปขึ้นง่ายๆแล้วแต่ว่าผมใช้วิธีเนี่ยเนี่ยแหละปีนขึ้นมา ยังไงก็เพื่อนๆลองทำดูครับ มันก็ไม่ได้ปีนยากขนาดนั้น สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
Tower of Fantasy.